สวัสดีค่ะสปอร์ต
สวัสดีครับ
แฟน วันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเรามีภาพบรรยากาศของนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่สู้กับญี่ปุ่นได้แบบ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เราก็สามารถชนะญี่ปุ่นได้เลยและญี่ปุ่นก็สามารถชนะไทยได้เลยมันต้องสู้กันถึงเซตสุดท้ายเซตตัดสินเรื่องนิดเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
มันนิดเดียวจริงๆนะครับแต้มสำคัญแต้มหรือ2แต้มเท่านั้นเอง
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเชื่อว่าทุกๆคนทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยววันนี้ค่ะมาส่งใจไปเชียร์กันใหม่นะคะบ่าย 2 โมงค่ะไทยจะพบกับเกาหลีใต้การชิงที่3นะคะทั้ง
ใช่ ก็สำคัญนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวได้ติดตามกันแต่ตอนนี้เนี่ยใครที่พลาดเมื่อวานนี้ไม่ต้องห่วงเรามีภาพมาให้ได้ชมกัน ติดตามกันเลยในช่วงของ Score Express ค่ะ Score Express เมื่อวานนี้นะคะพี่ตะกี้คะไทยเราเนี่ยอันดับ 10 โลกนะคะพบกับญี่ปุ่นอันดับ 4 ของโลกแล้วก็เป็นทีมอันดับ 1 ของเอเชียด้วย
ใช่ หรือว่าถ้าจะว่าไปไทยก็อันดับ3เอเชีย ก็สู้กันคือจริงๆก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่ว่าช่วงหลังเราแพ้ก็2แมตช์ติดๆนะครับ
ค่ะ สาวไทยก็กำลังใจดีนะคะแน่นอนเลย
แต่
แต่ว่าโอ้โหเซตแรกแป้วนะแป้วเหมือนกันนะ
เซตแรกนี่ คนเมื่อสักครู่นี้นะฮะซาโอริมือตบแล้วก็มือเสิร์ฟที่โอ้โหเสิร์ฟ ว่าทั้งจดแต้มของซาโอรินี่ได้ถึง8แต้มนะ
โอ้โห
สุดยอดมากเลยเรารับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลย แพ้ขาดนะเซตแรก
ค่ะ
แพ้25-15
ใช่แล้วเซตแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าใจหายเหมือนกันนะเพราะว่าดูแบบเหมือนเขานำเราเยอะอะ
ใช่แพ้
พอเซตที่ 2นะคะ ไทยเราได้กลับมาสู้ได้ค่ะโอ้โหก็ซาร่านะนุสราเนี่ยเซตได้ง่ายทำแต้มสูสีเลยมาเข้าวันที่ 13-13 ก่อนที่
ครับ
การตบหัวเสาของมาริกาแล้วก็การตบเร็วของปลื้มจิตเนี่ยจะมาให้ไทยเนี่ยนำ 24-20
นี่แต้มนี้ทำให้ได้ชนะ เซตที่2 เสมอกัน 1-1เรารับลูกเสิร์ฟดีขึ้น
ใช่แล้ววิลาวัน ค่ะ
รับลูกเสิร์ฟดีขึ้นเปิดบอลแรกได้นี่ก็คนตั้งก็ตั้งสบายขึ้น
เซตที่3ก็สูสีค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นทางญี่ปุ่นที่เล่นได้แน่นอนกว่านะคะแล้วเอาชนะไทยไป
โอ้
25-18 ไทยก็ตามหลัง 1-2 เซต
ครับเสิร์ฟไม่เสียเลยนะครับเซตนี้ญี่ปุ่นแล้วรับเหนียวมากเกมรับเขาค่อนข้างเหนียวแล้วตบนี่ไม่ต้องพูดนะ
ใช่
เราติดบล็อกตลอด แต่เซตที่4เขาบอกว่ามีทีเด็ดครับ
มีทีเด็ดค่ะเซตที่ 4
<laughs> จาก อุทัยวันแก่นสิงห์ซึ่งสูงมากนะครับมาบล็อกติดได้หลายต่อหลายครั้งนะครับโอ้
ทำเอาญี่ปุ่นนี่เครียดไปเหมือนกันนะไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วเนี่ย
งง ญี่ปุ่นงง เนี่ยอย่างเงี้ยเจอเนี่ยครับอุทัยวันบล็อกได้อ่ะโอ้
เนี่ยนะคะ ใช่
เป็นทีเด็ดนี่ครับเบอร์8นี่ครับอุทัยวัน ยอดมากสูงปี๊ดเลย
สูงมาก สูงจริง
เป็นทีเด็ดของเราแล้วก็ทำให้เซตนี้เราชนะ
ใช่ 25-23 เซตนี้นะคะตีเสมอเป็น2-2
ครับ ก็
เซต
ยอดเยี่ยมมา2เท่ากับญี่ปุ่นนี่สุดยอดแล้ว
โอ้โห เมื่อวานนี้กรี๊ดกันลั่นบ้านค่ะคุณผู้ชมมาถึงเซตที่ 5 เซตสุดท้าย
ดีนากรีดลั่นบ้านพวกพี่กรีดกันลั่นช่อง7เลย
ใช่ไหมเห็นบอกว่ามีแบบภาพของฝ่ายข่าวเรานี่นั่งเชียร์กัน
สุดๆเลยฝ่ายรายการก็เชียร์นะเชียร์เยอะ
ฝ่ายรายการก็เชียร์นะคะแหม
เชียร์ทั้งช่องเลยครับ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยมัน
15 แต้มไงถ้าเล่น 25 แต้มเรามีลุ้นนะพี่แจ๊กกี้ พอเขาเล่น 15 แต้มเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
ต่างฝ่ายก็เต็มที่ทั้งคู่
เนี่ยสำคัญตรงนี้คือเรานำก่อนพอเรานำเนี่ยญี่ปุ่นขอเวลานอก
ใช่
13-12 ขอเวลานอกเบรกจังหวะไทยนิดหนึ่งแต่พอกลับมาเนี่ยเขาก็นำเลย 14-13 แล้วมาเปิดลูกนี้นะครับ ไม่ดีก็ทำให้จังหวะนี้เราบุกไม่ได้ก็ต้องแตะหยอดแล้วก็เลยโดนบล็อกเนี่ยครับแพ้ตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
ก็ เสียดายแต่ว่าไม่เสียใจนะคะเพราะว่าทุกคนก็
ครับ
เห็นแล้วว่าบรรดานักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยเต็มที่เต็มที่มากๆทุ่มเทที่สุดจริงๆ
โอ้ซาอุริสูงมากนะซาอุริเบอร์12ครับ
สูงมาก
ก็ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมคือเราก็ชนะได้ครับเล่นแบบนี้เมื่อวานนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
เดียวเท่านั้นเองใช่อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะในนัดชิงที่3นะคะไทยจะพบกับเกาหลีใต้ที่แพ้ให้กับจีนไป
ครับ
เวลาบ่าย 2 โมงนะคะช่อง 7 Media Boom แล้วก็ Bugaboo.tv ส่วนตอน 4 โมงเย็นค่ะก็จะเป็นนัดชิงชนะเลิศญี่ปุ่นพบจีนนะคะมีช่อง Media Boom แล้วก็ Bugaboo.tv ด้วย
16 นาฬิ
เชียร์ทีมไทยที่ช่อง7สีในวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมเมื่อวานนี้ค่ะ ที่ทีมชาติไทยนั้นแพ้ญี่ปุ่นไปแบบเฉียดฉิว2-3 เซตนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมการถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเมื่อวานนี้ก็คงจะมีอารมณ์ที่ เสียใจอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะ สาวไทยก็จะชนะแล้วค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่คิดว่าแหมคนไทยในช่วงนั้นก็คงจะมีอารมณ์เดียวกันก็คือ อยากให้สาวไทยชนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเธอจะแพ้แต่ว่าเชื่อว่าทุกเซตทุกคะแนนที่ได้มานั้น ถือว่าได้มาด้วยความยากลำบาก แล้วก็แสดงให้เห็นนะคะว่าพวกเธอนั้นมีความเป็นนักสู้จริง ๆ ก็ต้องชื่นชมยินดีจริง ๆนะคะ ที่พวกเธอนั้นเอาชนะใจคนดูอย่างเราทั้งประเทศค่ะ แต่ว่าพอหลังจบการแข่งขันที่เธอแพ้กันแล้วนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ต้องปรับโหมดอารมณ์อย่างหนักเลยนะคะ คือไอได้ไปเดินไปที่บริเวณที่นักกีฬาเนี่ย นั่งพักอยู่นะคะ ก็เป็นความเศร้าเสียใจจริงๆนะคะวันนาบัวแก้วนั้นก็ถึงกับร้องไห้ขึ้นมาคนแรกเลยนะคะ เพราะว่าอย่างพี่นานี่ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยมานานนะคะ ก็ผิดหวังก็ยังไม่อยากเข้าไปสัมภาษณ์ใครนะคะ ก็ดูแล้วก็เสียใจจริง ๆนะคะ แล้วก็ผิดหวังใกล้ไปละเกือบละ แต่คนที่พอให้สัมภาษณ์ได้ก็เป็นน้องออนค่ะออนุมาสิทธิรักษ์ก็ได้พูดถึงอารมณ์ความรู้สึกในเมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังน้องออนนะคะ ชนะใจคนดูนะเรานะ
เสียดายค่ะอีกนิดเดียวเอง
ถือว่าทำเต็มที่กันทุกคน
ค่ะเต็มที่แล้วค่ะได้แค่นี้ <laughs> ขอโทษแฟนวอลเลย์บอลแล้วก็พี่น้องชาวไทยด้วย
ไม่เป็นไรนะโอเค
เสียดาย
เจอตัวพอดีเลยค่ะโค้ชอยู่ในอารมณ์ที่จะพูดคุยกันไหมคุณผู้ชมเพราะว่าแข่งเสร็จแล้วเราก็กลับมาเลยก็ยังมีอารมณ์ที่ต่อเนื่องอยู่นะโค้ชนะโค้ชพูดอะไรกับอย่างพี่นาอย่างเงี้ยคะ
อ๋อก็บอกไม่เป็นไรก็ทำดีแล้วนะทุกคนก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็ยังมี ภารกิจอยู่นะวันนี้ก็ทุกคนก็เหนื่อยเต็มที่แล้วอย่าไปคิดมาก นะก็ตัดทิ้งไปเถอะนะเล่นกีฬาก็มีแพ้มีชนะก็เรื่องเหตุการณ์อย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการแข่งขันกีฬานะ ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะแต่ว่า คือมันเป็นเกมกีฬาก็ต้องรับมันให้ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องดูแลลูกทีมของเราให้มีความมั่นคงทางจิตให้ได้เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยภารกิจแล้วก็เป้าหมาย อันข้างหน้ายังมีอยู่นะครับ
เอาเป็นว่าลืมความผิดหวังที่ผ่านมาแล้วก็ต้องก้าวไปข้างหน้านะคะโค้ชข้างหน้าหมายถึงอันดับที่3ที่เราจะต้องไปชิงกันก็คือเกาหลีใต้นึกแต่เรื่องของคิมอย่างเดียวเลยเนี่ยโค้ชเอายังไงดีคะ
ก็จริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่าของโลกนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่ ทำคะแนนสูงสุดของโลกรวมทั้งรายการนี้ก็ทำได้ดีนะครับเราคงต้องพยายามที่จะสกัดกั้นเขาให้ได้หรือถ้าสกัดกั้นไม่ได้คงต้องป้องกันแดนหลังให้ดีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันคงจะต้องทำเรื่องของการรุกนะให้แน่นอนแล้วก็ใช้ความเร็วเนี่ยให้แน่นอนรวมทั้งการรุกจากแดนหลังคงต้องทำให้มากนะครับ
ยังไงก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อนะคะนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราวันนี้แล้วนะคะประมาณบ่าย 2 โมงใช่ไหมจ๊ะในเวลาบ้านเราโค้ชคะเข้มแข็งนะคะ สู้ไหมคะ
สู้ครับอย่าลืมติดตามชมช่อง7สีครับผม
ค่ะไทยแลนด์ สู้ ตอนนี้ไปพบกับพี่แจ๊กกี้แล้วก็น้องนินาเลยค่ะยังไงเราสู้อยู่แล้วค่ะเชียร์ด้วยนะคะ
เป็นยังไงล่ะ
คนที่จะบิวนะครับได้ดีคือพี่อายเนี่ยแหละครับ
ถูกค่ะนะคะ โอ้ที่สุดเลยอะ
วันนี้ถ้าดูแล้วเราเล่นด้วยฟอร์มเมื่อวานเราน่าจะชนะเกาหลีใต้ได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็ติดตามกันได้ชิงอันดับ 3 บ่าย 2 โมงตรงค่ะ ไทยพบเกาหลีใต้นะคะ ช่อง 7 มีเดียบูมและอินเทอร์เน็ตที่ bugaboo.tv